นุ่ง
ฮ้อนนะ
นุ่งได้ดีแต่มันฮ้อน
เออเออฮ้อนเออโอเคสั
ยังผลไม้ผลหยังมันกินน้ำในคุณ
แบ่งกัน โอเค
โอ้ย
เอาน้ำอันนั้นใส่ที่ละเธอ ตะเค็ม หนาวเลยตะเค็ม
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
หืม
อืม
ฮอนฮอนฮอน
ฮ้อนฮ้อน
เออหนาวหนาวฮอนกินบ่นี่
เอา
โอคาโด
โอ้
เขากินแล้วกินแล้วไม่ชอบ
กินเบิดน้อยหนึ่งล่ะ
นี่
เอากินตะหึง
กินแล้วไม่กินแล้ว
อันนี้เปิ้ลยังไงเปิ้ลเฮ้ยระวัง
อ้าวขนมโรตีกรอบของคุณตาเค็ม
นั่งสันกินเออกินกินนั่งสัน
โรตีกรอบเอาเดี๋ยวจะมอบให้ก่อนอันนี้เดี๋ยวนะอันนี้อันนี้ที่คุณตาเค็มชอบกินนะ
มีกรอบ
มีกรอบ
จะให้กินลงไหน
มีกรอบให้เขากินด้วยไหมอันนี้ขนม
ทีนี้
ขนมหลายต้นไหม
มัน
กินจะให้กินน้ำหน่อยสิเธอ
มันทอดเอาให้เขากินน้ำบอมันทอด
เออกินรอดไม่ยากเลย
อันนี้อันนี้อันนี้ขนมของแข็งคุณตาเค็มชอบไหมเห็นคุณตาเค็มชอบนะ
กินน้ำเขา
ตัวนี้นะ อันนี้คุณตาเค็มกินไอ้ไส้ฟักกับไส้ฟักผสมกับ ไอ้อันนี้นะคุณตานะ นี่นี่นี่คือขนมเปี๊ยะเนี่ยไส้ฟักผสมกันเนี่ยอร่อยนะคุณตากินกับชากาแฟได้
เขาให้เธอคนเดียวทำทำไมฉันฉันไม่ได้กินเลยมันมันหลายเกินไปนะเนี่ยเธอ
ให้คุณตาเค็มคนเดียวนะนี่ขนมปังนะคุณตาเค็มนะไว้กินกาแฟ
เออ เกิน
ฉันกินกับ
นะ
ไปเลย
เธอได้ไหมเนี่ย
อืม
ฉันกินกับเธอได้ไหมนี่
คาสทาวคาร์บโซดาอันนี้ไม่ไม่ใช่มีเป็นอันนั้นนับไว้คุณตาเค็มกินมันจะได้ย่อยดี
เธอฉัน
ดีไหม ดูคุณตาเค็มคาสทาว คาร์บโซดามันนี้บลูเบอรี่ คุณตาเค็มจะได้กินใช่มันเป็นเป็นเป็นมีโซดาไงเธอ
กินได้เลยเหรอ
เป็นน้ำมัน
ใช
มันพอดี่
ทำไมเธอได้ของกินเยอะจังเลยนี่เธอได้ของกินหลายนะเนี่ยเธอ
เอานี่เธอมอบให้พ่อเธออันนี้เธอเป็น <laughs> พี่นันของเธอ
อันนี้ของฉันเนาะ
ทำ
ของเขามีหลาย
แบรนด์เขากินขนมเปิดขนม
ของเขามีหลายอันฉันให้เธอนี้อันเดียวนะเธอเธอเธอต้องเอาอันนี้เพราะฉัน
ราคาสูงเธอก็บอกเขาไปสิ
ฉันเงินน้อยเงินน้อยให้เธอเท่านี้แหละ
ราคาสูงเธอบอกแกไปเลย
อืมไม่เปิดให้ได้ปะเอา
แต่เพิ่มเปิดดู ให้เธอให้ฉันกินด้วยได้ไหมเนี่ยอันนี้นี่
กินรอดกินกิน
ฉันซีมได้ไหมนี่ให้ฉันซีมนะ
เธอให้เขากินไหมคุณตาเค็ม
กินจะหมดเลย
เห็นไหม ฉันซีมนะได้ไหมนี่ฉันซีมนะเลย
อันนั้นเดอันเอ็นชั่วฉันเด็ดจานฉันเสียเอาไหม
ฉันขอซีมให้หมดเลยเนี่ย
ด้วย
ล่ะเอ็นชั่วอยู่ไหน
ปุ่นตั้งไปได้เลย
บริมีลูกซื้อมาให้กินน้ำเนี่ย
เออ เอาคุณตาเค็มเอ็นชัวนี่คุณตาเค็มถ้ากินข้าวไม่ได้นะกินตัวนี้นะ
ไม่รับมอบรับมอบ รับมอบ
เข้าใจแล้วแต่ว่าฉันตอนนี้ฉันไม่ว่างมือฉันไม่ว่างเธอวางไว้เลยเธอวางไว้เลยเธอวางไว้เลย
เข้าใจไหม เหรอ เธอไม่รับเหรอ
นั่นละเออกิน
แกกินดีๆแก
ง่าย
แกกินเบิด
ส่งดี
เออนั่นนั่นโอเค
แล้วแกเบิดแล้วเธอวางไว้เลยฉันมือ
หมดแล้ว
ไปซื้อ
ไม่ว่าง
ละนั่น
ไมโลมันติไม่กินมัน
อืมอันนี้มันดีไงมันมีธาตุอาหารครบคนแก่เผื่อกินอะไรไม่ได้ก็กินแบบนี้
ถุงน้ำเย็นมันจะปิวถุงนั้นไม่เอามันต้องไปด้วยมันต้องดีๆมันเปิดไปใส่ของ
อืม ถ้าถ้าหนาวคุณตาเค็มต้องใส่เสื้อผืนนั้นนะเข้าใจไหมตอนหนาวนะ
โอ้หนาวตึ๊บผุนสิใส่ได้
เอออุ่นบอบอเป็นธรรมดาเลยเราเป็นคนขี้หนาว ตาเค็มน่ะ
แกไปไหน
ไปกินมั้ล่ะ
มันมีอันนั้นอยู่ข้างๆเดี๋ยวเธอถึงแกะ
กินเนี่ยมันไปแก้ยากแก้แข็ง
เงียบไปมันสีเลียมาละคนมันสีเลียบ่
ไม่ไม่มันมีอันนั้นอยู่ข้างๆนี่มันเธอแกะพลาสติกข้างๆออกก่อน
อืมกูหูแล้วกูแกอยู่นี่ดิแกอยู่นี่
โรตีกรอบคุณตาเค็มอร่อยไหม เราหมัก แต่ว่าอย่าใส่กินส่วนหลายเกินไป
เมื่อเมื่อกี้ได้ยินขนมปังนั่นไปก่อนหนึ่งแหละจะซื้อมาให้ขนมปังเกาหลี
อืม เราหมัก แต่นี่อร่อยนะนี่ขนมปังไส้ฟักโน้ได้ขนมหลายไปให้เขากินน้ำบ่ฮะ
เอาละอยู่นี่
อ่า <laughs> เขาบอกดอกเขายิบกินหน่อยหน่อยสละเก็บเลยว่าว่าแกถ้าแกอยากกินแกกิน
โอ้ยบ่เอาผู้หลายเราหยิบอะไรซิมแล้วเติบไปตลอด บ่เป็นหยัง
แต่เข็มไม่ได้กินขนมเยอะนะ
อยากซิมนั่นอันนิดอันน้อยก็แล้วซั่นตัว
อืม
โอ้ย
แซ่บบ่ แซ่บบ่ตัวนี้
บ่มีเวลาได้เอ็นตัวเลยว่ามื้อนี้แต่ว่ามื้ออื่นสิได้พักอยู่ดอกมื้อแล้ว
หืม แซ่บบ่
แล้วไป
แล้ว
ปากมัน
แล้วแล้วก็มาเก็บมาเมียนั่นโอ้ตาย
แม่นอันเปิดทางไหนเดี๋ยวนี้ฮะ
อย่าไปเปิดอันเปิดบ่
บ่ได้กินดอกบัว
มาทางนี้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 
บ่แม่นหมายถึงว่าเธอแกะกระดาษมันก่อนที่มันเป็นซีลไว้แหม
มันแก่ยากกูหูอยู่ได้เรียนหนังสืออยู่ได้กินอยู่เขาอ่ะมันด็อกเตอร์
ตาเค็มอร่อยไหม
มันแก่ยากห่วย มีเล็บ
ยำยากบ่
มีอยู่แต่มันสิแก่ยากยังไง
บ่มีเลยโอ้ยมาซิมน้ำในป่าจากตอน
มันต้องนั่น
อืม
โอ้ยซิมน้ำปี
เล็บหวานอยู่เด้
นี่อร่อยนะ อันเนี้ย เจ้านี้อร่อยมากเลยอยู่ตลาดโต้รุ่ง <laughs> เอาตัวนี้ไม่แกค่ะไม่แกตัวนี้แกก็ชอบ
ไม่เลยอ้าวขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้แกชอบเลยล่ะมีกรอบแกมาก
อืมกรอบ
ก็สิซื้อมานี่อันนี้ก็อร่อยนี้เพราะว่ามันเป็นโรตีกรอบ
อืม
เอาคุณตาเค็มกินอันนี้ดูก่อน อันนี้วางไว้นี่ก่อนก็ได้เอา
อืมนิ่ม เนื้อมันแข็งมันแซ่บกว่า
เออ อันนี้อร่อยเนี่ยคุณตาวางตัวนี้ก่อน
มันแซ่บกว่า
แต่อันนี้มันจะกรอบ
อืมมาว่างมาเอง
อันนี้จะ เออเอาไหมเขากินน้ำ
เอาไปไปไป
เอาไปกิน
เออเออเอา
อืมไป
เออนั่นน่ะกินง่ายนั่นเออ
มันนิ่มมันแข็ง
เป็นไงบ้าง
ดีป่ะดีป่ะ
ดีไหม
นะเดี๋ยวให้
มันเป็นก้อนกลมเอาถือเอาเลย
กินง่ายก็ตัวนี้
เออกินไงก็นี้
เออเออให้เราถือ
ตัวนี้มันกรอบเลยมันนิ่ม
เอาไหมเออเออไม่แล้วอืม
อ่ะ
นี่กรอบกรอบใช่ไหมอ้วน
อืม
โอ้ลืมเอากระเป๋าไม่อ้วน ลืมอ้วนฉันลืมเดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าฉันเอามาให้
อืมเอาอย่างอืมอะไรอืม
ที่ทางที่ไหน
ฉันนั่นฉันจะเอาของหลายแนว ฉันก็เลยลืม
อืม
เออ นี่เป็นหยิบเป็นชิ้นๆอันนั้นแล้วคุณตาเค็มนะ ก็หนาสิมากอยู่ตัวนี้
อืม
อร่อยไหมคุณตา อันนี้มาจากนครพนมอันนี้มาจากศรีสะเกษนะ
มันของน้อยมันจะไปแดกบองมาสมพักมั้ง
พวกเนี้ย อันนี้อยู่ขอนแก่นตลาดโต้รุ่ง
มีตัวจิ๋วอยู่
สมพักแซ่บแซ่บ
มันนั่น เว้นตำหงมาซะมันกินผู้เดียววะ
อืม
กับผมเสร็จ
แซ่บบ่ ตาเข้มเป็นช่วงไข่ไข่เป็นบ่มีแห้งกินหยังบ่ค่อยได้
เขาของน้อยแล้วกินข้าวเหนียวของ
มันขาวเจ้า
ข้าวเจ้าข้าวเจ้ากับปลาแดกบองผสมผักเรา
เอากินเยอะๆ เก็บแต่ว่าพอได้มีแห้งเพราะไม่ได้กินข้าว